คืนนิดฟูชะบานนี้เราเห็นในสื่อในโทรศัพท์ในอะไรต่างๆบางคนบอกว่าไม่ไม่ไม่สำคัญอะไรเป็นคืนหนึ่งธรรมดาไม่จ่ายคืนพิเศษนี่ นะนะเคยไปตีทำโน่ทำนี่นั่นเป็นบิดาดอลาละมังอะไรมังนั่นเนาะ ไอ้นั้นเราไม่ว่าเลยฮะ แต่อยากจะเรียนให้เราทั้งหลายเข้าใจว่า ความประเสริฐในเรื่องคำคืนนิดฟูชะบันเนี่ย มีการเฉลิมฉลอง ในคืนนิดฟูชะบานนี้เริ่มตั้งแต่ยุคสมัยของตาบีอีนเป็นต้นมา
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาร์เซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคาร์
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยี่สมัน นอในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง เนาะค่ะวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันสักอีกหนึ่งนะเป็นการทบทวนนะเกี่ยวกับวันประเสริฐ ค่ำคืนประเสริฐของคืนนิดฟูชะบาน เนาะ จริงๆแล้วนิดฟูชะบานนี่ก็คือวันที่ สิบสี่ค่ำลง นั่นแหละ วันนี้วันที่สิบสามของเดือนชะบาน นะถึงพรุ่งนี้เนี่ยวันอาทิตย์พี่น้อง วันที่สิบสี่ เสร็จแล้วกลางคืนนั่นเลยค่ำจันทร์นั้นอ่านั่นเลยคืนนิดฟูชะบาน พี่น้องว่าเมื่อคืนนี้ชานที่ทำนะก็ตัวคืนลาวสักที่คนแล้วนะ เออก็ว่าวันนี้เละเป็ดเละเคยเลี้ยวกินเสียโกนนะตัวคืนสักที่คนลาว นะให้ตรงกับนะคืนนิดฟูชะบาน ซึ่งคำคืนนิดฟูชะบันนี้ ผมอยากจะชี้แจงพวกเราทั้งหลายพันนี้ว่า คืนนิดฟูชะบานนี้เราเห็นในสื่อในโทรศัพท์ในอะไรต่างๆบางคนบอกว่าไม่ไม่ไม่สำคัญอะไรเป็นคืนหนึ่งธรรมดาไม่จ่ายคืนพิเศษนี่ นะนะเคยไปตีทำโน่ทำนี่นั่นเป็นบิดาดอลาละมังอะไรมังนั่นเนาะ ไอ้นั้นเราไม่ว่าเลยฮะ แต่อยากจะเรียนให้เราทั้งหลายเข้าใจว่า ความประเสริฐในเรื่องคำคืนนิดฟูชะบันเนี่ย มีการเฉลิมฉลอง ในคืนนิสฟูชะบานนี้เริ่มตั้งแต่ยุคสมัยของตาบีอีนเป็นต้นมา ยุคตาบีอีนนะจัดเป็นกิจกรรมแบบเฉลิมฉลองค่ำคืนนิสฟูชะบานเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะตาบีอีนแห่งเมืองซีเรียชามนี้ มีหลายหลาย นักปราชญ์ที่โด่งดังเช่นเช่นท่านเชคคอเลดบินมะดานท่านมักฮูนท่านลุกมานบิลอามีรและบรรดาคนอื่นๆมากมาย ให้ความสำคัญ ต่อค่ำคืนนิสฟูชะบานและเอาจริงเอาจังในการปฏิบัติอิบาดัตในค่ำคืนพิเศษเนี่ย และเช่นเดียวกันบรรดาอาบิดนักทำอิบาดัตแห่งเมืองบัสเราะห์ ของประเทศอิรัก ต่างก็มีจุดยืนสอดคล้องกับบรรดานักปราชญ์แห่งชาวซีเรียของชามในการให้ความสำคัญ นะให้ความยิ่งใหญ่กับคืนนิสฟูชะบานเนี่ย แต่นักปราชญ์อุลามะอีกกลุ่มหนึ่งแห่งเมืองฮิยาซ แคว้นฮิยาซประกอบไปด้วยมักกะฮ์มาดีนะห์ยามามะตออิฟในแคว้นดังกล่าวพวกเขาเล่านั้นปฏิเสธเรื่องดังกล่าว พวกเขาเล่านั้นไม่ยอมรับ พวกเขาเล่านั้นถือว่าเป็นค่ำคืนปกติคืนธรรมดาคืนหนึ่ง พวกเขาเล่านั้นอาทิเช่นท่านอาโตท่านอิบนีอาบีมูไลกา นาเลกา บรรดาเล่านักปราชญ์ฟุกฮะของนครมะดีนะห์ และบรรดาสานุศิษย์ของอิหมัมมาลิก แสดงว่าค่ำคืนนิสฟูชะบานนักวิชาการรวมตั้งแต่ยุคสมัยตาบีอีนนี่เขามีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันสองกลุ่ม นะนะ กลุ่มที่ ไม่ให้ความสำคัญและง่ายว่านอไม่ใช่จัดเป็นคืนพิเศษนี้ มีนะคิดเป็นค่ำคืนธรรมดา แต่เราส่วนใหญ่ที่ยึดถือกันมานี่ นะก็คือยึดถือตามกลุ่มอุลามะที่บอกว่าคืนนิสฟูชะบานนี้ เป็นค่ำคืนพิเศษ ถามว่าแล้วใส่ซ่องกลุ่มนี้มันได้คีรับกันเพราะเทมาจากฮะดีษดอเอฟ อ่านะเทมาของเรื่องนี้ มันมีฮะดีษดอเอฟ นะส่วนบุคคลที่ไม่ยอมรับฮะดีษดอเอฟนี่เขาก็ ปฏิเสธไปเลย แต่ในฮะดีษดอเอฟเล่านี้นี้ท่านอัลมุบารอกฟูรีกล่าวในหนังสือตุฟฟะตุลอะฮวาซีของเกเลมที่สามนาทีสามหกห้าถึงสามหกเจ็ดว่า ยะลัมอันนะฮูกอดวารดาฟีฟาดีละติไลละติลนิสฟีมินชะบาน อิดดะตุอะฮะดิษ แกว่ามีบรรดาหะดีษมากมายจากท่านรอซูลุลลอฮ์ที่บ่งชี้ถึงความประเสริฐของคืนนิสฟูชะบาน มัจยามูอูหาตารวมหลายๆหะดีษที่ดอเอฟนั้นนั่นเนาะ ถ้ารวมรวมกันหมดแล้วนี่ ยาดุลลูอาลาอันนาละฮาอัสลันเนี่ยชี้เนว่าความประเสริฐของคืนนิสฟูชะบานมีอาศัยรากฐานมาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องลงคานำหะดีษมามากและแค่ตอบทายว่าฟาฮาซิฮิลอาฮาดิษบรรดาหะดีษเหล่านี้ที่โดเอฟต่างๆบีมัจยามูอีฮาตารวมให้หมดเนี่ย ฮุจญะตุนอาลามันซาอามาอันนะฮูลัมยัสบุตฟีฟาดีละติไลละตินิสฟีมินชาบานชัยอุน ถ้ารวมร่วมกันแล้วนี่เป็นหลักฐานไปหักล้างได้กับคำพูดของคนที่ หักล้างได้ต่อคนที่เข้าใจว่า ไม่มีพิเศษพิโซอะไรในคืนนิสฟูชะบาน เพราะนั้นหลายๆอุลามะให้การยอมรับยืนยันว่าในหะดีษดอเอฟเหล่านี้ทั้งหมด ถูกยกสถานะเป็นฮาซัลลีไกริได้ มีน้ำหนักได้ที่จะนำมายึดถือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นครับเป็นเรื่องปกติพี่น้องของ นักวิชาการ เพราะฉะนั้นบุคคลที่ ให้ความสำคัญนี่ให้ความ อะไรเขาเรียกว่า เฉลิมฉลองหรือว่า ปฏิบัติอามานอิบาดัตใน ค่ำคืนนิสฟูชาบานเป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะได้ยึดถือปฏิบัติกันมา เราก็ทำกันต่อไปพี่น้อง คนที่ไม่ทำเขาเลี้ยวไปเสียและเขาก็ไม่ทำนั่นก็เราไม่เทวายได้กัน แต่ใน คำพูดของนักวิชาการต่างๆนี่ เอาผมยกตัวอย่างเช่น คำพูดของท่านอิบนุตัยมียะห์เอง เล่งใน หนังสือมัจญะมอฟัตวาของเกนาที่ร้อยสามสองเล่มที่ยี่สิบสาม อิบนุตัยมียะห์เองปรมาจารย์ของกลุ่มแนวทางวะฮาบียะห์นี้ยืนยันว่า ว่าอัมมาไลลาตุลนิสฟีแกบอกว่าอันหนึ่งคืนนิสฟูชะบานนี่ ฟะกอดรูวิยาฟีฟัดลิฮาอาฮาดีซูวะอาซารุน เกว่ามีฮะดีษและอาซารร่องรอยจากซอฮาบะห์มากมายที่ถูกรายงานมาเกี่ยวกับความประเสริฐของคืนนิสฟูชะบาน วานุกิลาอังโตอิฟาติมมินัสซาลับและคอไดนาการรายงานโตกันมาว่ากลุ่มหนึ่งจากซาลับจากชาวซาลับนะ อันนะฮุมกานูยูซัลลูนาฟีฮาคืนนิสฟูชะบานเขามายังกันอึกกระทึก อ่า ฟาซอลาตุรรอยุลีฟีฮาวะดา ดังนั้นผู้ชายคนหนึ่งละหมาดในคืนนิสฟูชะบานละหมาดแบบคนเดียวนะต่างคนต่างละหมาดนี้ อิบนุตัยมียะห์ว่ากอดตะกอดดามาฮูฟีฮิซาลาฟุนผู้ชาวสลัฟก็เคยทำมาแล้ว อ่าวะลาฮูฟีฮิฮุจญะตุนและคมีฮุจญะห์หลักฐานที่กำกับอยู่ด้วยฟะลายุงการูมิสลูฮาซาดังนั้นห้ามไปคัดค้าน ในเรื่องที่เหมือนกับเรื่องดังกล่าวนี้ อิบนุตัยมียะห์ก็ห้ามว่าอย่าไปค้านคนที่ให้ความสำคัญคืนนิสฟูชะบานในการทำอิบาดัตในการทำมายัง เนี่ยเกก็ยอมรับ อ่า เกก็ยอมรับ และโดยอย่างยิ่งก็คืออิหม่ามอันบานีเองนักปราชญ์มุฮัดดีซีนที่วะฮาบียะห์ให้การยอมรับนี่ อันบานีเองเขาบอกว่า ถ้าเมื่อร่วมร่วมกันแล้วบรรดาสายรายงานทั้งหมดเนาะหะดีษที่บ่งชี้ถึงความประเสริฐนิสฟูชะบานนี่อันบานีว่าถือว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีห์ อ่าเคกล่าวในหนังสืออัสซันซิละ อัสซอฮียะห์หน้าเลขที่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ อ่าเนี่ย ก็มีมากมาย เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ อ่าแต่ว่าอิลบมาที่พวกเราลาวเลยอ่าเราให้ความสำคัญเราทำอะไรบ้าง โดยเฉพาะคืนนิสฟูชะบานนี้พี่น้อง อิหมัมชาฟีอีเองกล่าวในกิตาบอุมของเก นอเล่มที่หนึ่งนาทีสองร้อยหกสิบสี่ อิหมัมชาฟีอีว่าวาบาลากอนาอันนะฮูกานายุกอนได้ถึงมายังเราเกว่า แท้จริงแล้วเขาได้กล่าวว่าอินนัดดุอาอายุสตายาบูฟีคอมซีลายาเลนอ่าเกว่า แค่ว่าดุอาอัลลอฮ์จะตอบรับโดยพิเศษเลยในห้าคืน เราจะมาคืนนี้ไว้เป็นคืนพิเศษเนาะ อิหมัมชาฟีอีว่า หนึ่งฟีไลลาตินยุมุอะคำสุก เนี่ยยังอะไรก็ขอพี่น้องคำสุกอีขออะไรก็เราขอเพราะเป็นคำคืนพิเศษนั้น อ่าเลยง่ายๆว่า สองไลลาติลอัฎฮาคืนรายายี อันนี้ก็ไม่ถึงง่ายเนาะ สามวะไลลาตินฟิตรีนะคืนรายาอีดินฟิตรีออกบวช อ่าสามเลย เสวะอาวลีไลลาติมมินรอยับเลกะอาวลีไลลาติมมินรอยับคืนแรกของเดือนรอยับ นี่ผลมาเสลียวนะนะรู้ทันใดก็ไหม <laughs> ผลมาเสลียวรอยับ และห้าสุดท้ายวะไลลาตินนิสฟีมิงชะบานคืนนิสฟูชะบาน อ่ากำสุกอันนี้ได้ตุกสัปดาห์พี่น้องอ่าแล้วก็ รายายี่รายาออกบวนนะคืนแรกของเดือนรอยับและก็คืนนิสฟูชะบาน อ่านั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเป็นคืนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบรับดุอาและก็อามานอิบาดัตที่เราทำเสร็จแล้วเราจีทำผือกระบวนการเนี่ย ขบวนการนี่ก็คือ มีทางทำเป็นรูปส่วนตัวนะเลกะ ทำเป็นรูปยามะอะ ตรงนี้ในอุลามะมัซฮับต่างเสมัซฮับพี่น้องคีรับบางคนว่า ทำส่วนตัวได้อย่าทำเป็นกลุ่มยามะอะ บางส่วนบอกว่าทำที่บ้านได้อย่าทำมัสยิด นะแต่ส่วนมากอุลามะที่เรายึดถือปฏิบัตินี่ก็คือยึดถือว่าทำที่มัสยิดนะเป็นการ ส่วนร่วมทำกันมากๆอันนี้ถือว่าอนุญาตให้กระทำได้ นะไม่เป็นปัญหาแต่ประการใด นะการนั่งอ่านยาซีนอยู่สามทุดคนเดียวนี่พี่น้องรู้ครบไม่ครบนะ อะไรมาแล้วก็ไปนั่งแค่เปื่อนว่าทำตาโฮกตรงนั้นก็เปื่อนได้คิดอ่าพอได้อ่านโตไปเลยอ่าพอได้ครบสามเที่ยว ถึงจีทำอะไรมั่งพี่น้องอ่านี่ผู้ชาวบ้านนี่ ตัวคำจันนี่ ทำนุ่มบ้านได้ไหมได้นะ ทำอะไรเลย อ่านยาซีน สามจบสามครั้งอ่าอ่านยาซีนสามครั้งสามเที่ยว นะโดยเทวะให้เรานี้ อ่ามีการ เนียดพี่น้อง อ่า สามเที่ยวของยาซีนนั้นเดิมที่ฮะดีษที่นบีบอกว่ายาซีนนี้ นะลิมากุริอัตละที่ว่าเนี่ยป่าไม้เราอ่านยาซีนเราเนียดเพื่ออะไรอัลลอฮฺตะอาลากะจะให้ได้รับ ไอ้นั่นนะด้วยการเอาสุเราะห์ยาซีนมาเป็นเครื่องมือตะวัสซุลสื่อกลางในการขอดุอาต่ออัลลอฮฺ ด้านสามเที่ยวของยาซีนนี่เนียดปันผือก็ได้เลยแต่เราฮายัดเพราะเป็นคำคืนที่อัลลอฮฺตะอาลามุสตะญับดุอา แต่ที่อุลามะเขาแนะนำมาให้นั้นหนึ่งมันก็คือให้เราเนียดว่า ให้อายุยืนยาวเพื่อได้ทำอิบาดัตแล้ว อ่านั่นคือที่ที่หนึ่งเนาะ อืม แต่ถ้ายืนยาวเลยมายังซาขี้ครานก็เอาลบซะแล้วตัวนึง เสียงเขาว่าพอเก๋ๆเลยมายังนี่ขี้ครานนะไม่รู้แล้วนะไม่ถึงไปที่แต่นะว่าถึงไปทุกคน อ่า เล็กตอนนุ่มๆไม่พลือไปน้องมายังไปมายังมามายังดีพอเบาหวานสามสี่ร้อยพอความดันสองสามร้อยเดี๋ยวพอโรคไตมั่งโรคนูมั่งอ่านอนยืดเลยก็อ่ะ อ่าซาทำถ่ายขี้ขี้ครานแล้วเออไม่อิบาดัตก็เอาลบเลยตัวนึง แต่ถ้าว่าให้อายุยืนแล้วได้ทำอิบาดัตต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้มากนี่อ่ากะอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้อายุยืน เนาะนั่นก็คือเนียดครั้งที่หนึ่ง เนียดครั้งที่สองของสุเราะห์ยาซีนที่เราอ่านนั้นขอให้ปลอดภัยจากบาโลภัยพิบัติต่างๆนะบาโลภัยพิบัติที่ประสบกับตัวเราบาโลภัยพิบัติที่ประสบกับครอบครัวเรา นะบาโลภัยพิบัติที่ประสบกับหมู่บ้านเราปะเนี่ย ไอ้นี่คือนี่ระดับเราพี่น้องคนอีมันอ่อนๆเนี่ย แต่ถ้าโบที่อีกชุดหนึ่งถึงขั้น ถึงขั้นไม่ความระดับใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เขาไม่ขอเลยพี่น้อง นะถ้าว่าเป็นเบาหวานก็จบนะพอน้ำท่วมปอดนั่นก็จบ นะพอว่าความดันก็จบนะพอทุกบาโลภัยพิบัติก็จบก็มีความสุข ในการได้โซบะอดทนนะต่อบาโลภัยพิบัติที่อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเขาไม่ขอดุอาเลย ป่วยเองกลุ่มหนึ่งของอุลาของอุลามะบอกว่าการไม่ขอดุอานั่นแหละอับดุลเลือว่าขอดุอา อ่าโบนี้มันแปลกชุดนี้นี่ ที่แปลกเพราะว่าชุดที่เขาถึงกับอัลลอฮ์พี่น้อง ไอ้เราไอ้ไรนั่นถ้าบ่ทำท่ากัดมุ้งนี่เอ็มกัดใจนะม้วนไม่รู้กี่สิบน้อยไม่ตุกนาดสักน้อยนึง ไอ้ตอนที่ไม่เป็นวัดนอนได้ตุกน้อยพี่น้องก็พอเป็นวัดก็ถึงอ่ะหน่วยนี้ก็เปล่าหน่วยโนก็เปล่านะหน่วยนี้ก็ทรายแข็งหน่วยโนก็เอาเลย อ่าเลยเหตุนั่นเองครั้งที่สองสุนัตให้เรา เนียดว่าให้ปลอดภัยจากบาโลภัยพิบัติ อ่าสามครั้งที่สามพี่น้องให้เราเนียดว่า ร่ำรวย อ่าชาคนนี้เขียนได้ รวยตรงนี้คือจิตใจของเราไม่ยึดติดอยู่กับมักโลกอ่านั่นแหละ อ่าให้ยึดติดอยู่กับอัลลอฮ์ไม่หายัดต่อมักโลก แต่ทั้งสามนี้พี่น้องถามว่าเหลียวถ้าเนียดปันเอิญได้ละไหมล่ะได้ทั้งพี่เคยเนียดปันผือก็ได้ในสามสุดนี้ของยาซีน อ่านะ แล้วเราเนียดตอนไหนพี่น้อง เราเนียดตอนที่ว่าเวลาเราอ่านยาซีนนั่นเนาะ นะเราก็มีการอ่านฟาติฮะห์ก่อนละไม่เจอ อ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วเราก็ศอลาวัต อ่าให้กับนบีสักสิบเที่ยวอะไรพวกนี้แหละ อ่าหรือไม่บางคนก็อ่านอายะกุรซีสักเที่ยวหนึ่ง แต่พอเราหยุดหนึ่งครูหนึ่ง ก่อนที่จะอ่านยาซีนอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมปนี้ก่อนที่เราจะอาอูตรงนั้น เราหยุดหนึ่งครูหนึ่งตั้งสมาธิ อ่าเลกาเราโคต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ ด้วยความบารอกัตของสุเราะห์ยาซีนนี้แหละที่ฉันอ่านนี้ นะก็ให้ฉันปันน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 ัน อ่านึกมาในใจพี่น้องไม่ปักเล้งออกมาก็ได้ นะเพื่อนที่ได้ยินเก๋ๆนึกในใจนะนึกในใจว่ายาอัลลอฮ์ก็ให้พันนันพันนันพันนัน ได้ตั้งพี่ อ่าเราก็ได้ก็ได้ในสามเที่ยวนี้ นะไม่จำเป็นจะต้องพันนี้ที่เรียกเราไปไฟเราที่เรียกอายุยืนที่ที่ส่งปลดไฟจากบอลอที่ที่สามไอตวนโมรอริกีว่า ถึงไม่ใช่พันนี้ก็ได้ เล่ว่าปัญหาอะไรที่เรา หายัดตอนนี้ อ่าปัญหาโลกหรือปัญหาล้านหรือปัญหาครอบครัวปัญหานั้นปัญหาโนปัญหานี้ก็แล้วแต่แต่ต่อคืนนี้ก็หมายความว่าเป็นคำคืนที่มุสตะญับ นะถ้าอัลลอฮฺตะอาลาตอบรับนะในคำขอของเราก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ตอบรับพี่น้องเราก็ได้ผากผลบุญอยู่แล้ว อ่าไม่ขาดทุนนะ อ่าไม่ขาดทุนแน่นอนนะที่เราอ่าน เราก็ได้ผากผลบุญตอบแทนอยู่แล้ว อ่าและซ้ำเที่ยว อ่าซ้ำเที่ยว พอที่จะ ทำทุกเลยนะ นะเราก็ไปร่วมกันที่บาไลก็ได้พี่น้องที่มัสยิดก็ได้ตรงในเขกับพี่น้องก็หาออกมาร่วมกัน นะได้ก็ไม่ได้ก็ได้อ่านยาซีนพร้อมกัน จริงๆแล้วในคำคืนนิดผู้ชาวบ้านนี้อ่านอัลกุรอานก็ได้มายังตะฮัจญุดมายังฮายัดมายังสุนัตอะไรต่างๆได้ทั้งสิ้นพี่น้อง อ่าได้ทั้งสิ้นไม่ใช่จำเพาะอ่าน สุเราะห์ยาซีนดอกอ่าอะไรก็ได้ แต่การอ่านสุเราะห์ยาซีนสามครั้งเป็นแค่เพียงอาดัตที่ยุคสมัยอดีตที่บรรดาอุลามะเขาได้ยึดถือปฏิบัติกันมานะ จริงๆแล้วบางคนมีการละหมาดสุนัตเสียโดยซ้ำพี่น้อง มีการละหมาดสุนัตเสียโดยซ้ำนะในคืน นิดผู้ชาบ้านเนี่ย ละหมาดสุนัตอะไรสักที่พี่น้อง ก็คือปกติเลยถ้าเราถามว่ามีละหมาดที่จำเพาะเจาะจงมาสำหรับคืนนิดผู้ชาบ้านนี่ไม่มี อ่าก็คือละหมาดที่ว่านบีชายให้ละหมาดอยู่แล้วอาทิเช่นละหมาด เอาวาบีน อ่าเราอาจจะทำละหมาดสุนัตเอาวาบีนก็ได้พี่น้อง ละหมาดสุนัตเอาวาบีน ปกตินบีชายให้ทำอยู่แล้วหลังมักริบระหว่างมักริบกับอิชา แต่พอโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืนนิดผู้ชาวบ้านพอเป็นคืนประเสริฐใช่ไหม เรากับบรรจุละหมาดสุนัตเอาวาบีนเข้าไปได้ อ่านะ แต่ว่าถ้าถามว่ามีไม้ละหมาดที่จำเพาะเลยข้าพเจ้าละหมาดสุนัตนิดฟูชะบ้านวันนี้ ถ้าเช็คเลยในฮะดีษนี่มันจะค่อนข้างติดอยู่ในฮะดีษที่โมโด นั่นแหละแต่ถ้าให้ชัดในฮะดีษที่ดอเอฟและซอฮีมันก็ไม่ระบุ เพราะเหตุนั้นเองอุลามะแนะนำให้เรามายังสุนัตเอาวาบินเสก็ได้ อ่าหลังจากละหมาดมักริบเสร็จแล้ว อืม ถ้าละหมาดเอาวาบินนี้ มีทั้งเตสองรอกะอัน อ่าข้าพเจ้าละหมาดสุนัตเอาวาบินสองรอกะอันเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา อ่าบางคนว่าไอ้ซามีแรงเลยเสพี่น้อง อ่าบางคนว่าจานนี่รอดเลยเลยหก อ่าเอ้บางคนว่าทำได้เลยมากสุดก็คือยี่สิบรอกะอันอิชรูนะรอกะตัน ตั้งแต่สองรอกะอันจนตั้งถึงยี่สิบรอกะอัน อ่านั่นแหละสุนัตเอาวาบิน ซึ่งในหะดีษท่านนบีได้บอกว่า มังศอลลาบะดัลมักริบีซิตตะรอกะอาตินใครก็ตามละหมาดหลังมายังมักริบแล้วหกรอกะอัต กอบลาอายะตะกัลละมาก่อนที่จะเล้งอะไรกับใครแล้วแต่ว่าอ่ามายังมักริบอะไร เสร็จสับดูอาแล้วไม่เล้งอะไรกับใครเนาะลุกขึ้นทำละหมาดสุนัตหกรอกะอัต คือละหมาดสุนัตอาวาบีนนี้ กูฟิรอลาฮูบิฮาซุนูบุคอมซีนาซะนะนบีว่าอัลลอฮ์จะโปรดบาปให้แก่เขานี้ บรรดาบาปห้าสิบปี อันนี้เราพอดีแล้วนะกี่ปีเลยเป็นบัวบัวกันเลยที่ห้าสิบปีที่ผ่านมาบาปเล็กบาปน้อยต่างๆที่ยังติดค่าราค่าสั่งนั่นเนาะ อัลลอฮ์ตะอาลากวาดลบเม็ดเลย อ่าเนี่ย ถึงไม่ใช่คืนนิดผู้ชะบ้านก็ดีพี่น้อง คืนปกติก็ดีทำได้พอเป็นสุนัตเอาว่าบิน วักตูก็คือ อยู่ระหว่างมักริบกับอิชา นะสองก็ได้สี่ก็ได้ แต่ถ้าทำให้ครบหกเหมือนนบีว่านี้กูฟิรอลาฮูบิฮาซุนูบุคอมซีนะซะนะ อัลลอฮ์จะโปรดบาปให้ห้าสิบปี อ่าเนี่ยที่เราได้ ทำผิดทำบาปต่างๆมา เนี่ยบาปเล็กต่างๆของเรามาพี่น้องไม่ว่าจะเป็นบาปพูดขี้ฮอกไม่ว่าจะเป็นบาปนินทาไม่ว่าจะเป็นบาปเปิดออรัตไม่ว่าจะเป็นบาปอะไรต่างๆบาปหูบาปตา เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็อภัยให้ นะ ก็สรุปว่าที่เราอ่านยาซีนเราทำอิบาดัตเป็นคำคืนพิเศษนี้เราอย่าไปยึดมั่นเอียติกัดว่าเนี่ยนบีอ่านยาซีนกันซ้ำสุดกันปะนี่อย่ายึดมั่นพนัน นะเพราะว่าการเฉลิมฉลอง คืนนิดผู้ชาวบ้านเริ่มมีมาตั้งแต่ยุคสมัย ตาบีอีน เอาแล้วเมื่อนบีไม่ทำเลยเห็นตาบีอีนทำนะพี่น้องโอ้ตาบีอีนคือคนที่ท่านซอฮาบะห์ เขาก็รู้แล้วว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ย เนาะ ถึงแม้ว่านบีไม่ทำไว้เป็นตัวอย่างที่เฉพาะสักที่ก็ตามข้าไม่ผิดอะไรไม่เป็นบิดอะห์ดอลาละห์แต่อย่างใด สามารถกระทำได้ แต่เราอย่ายึดมั่นว่า พอนิดผู้ชาบ้านแล้วนบีทำปันนี้เลยอ่านยาซินกันซ้ำสุดอับดุลลอฮ์เซนาอับบัดหนังอันลอมวงไม่ใช่ นะ ถึงนบีไม่ทำเช่นนั้น ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ นะเพราะเรื่องการทำความดีนี้ สามารถที่จะกระทำได้ เนาะ กะอินชาอัลลอฮ์พี่น้องอาซัมว่าคอย อ่า ตกคืนเนาะไม่ใช่คืนนี้นะตกคืนนะคำจันทร์ อ่าหลังมักริบเลยกะ อ่านยาซีนกันสามสุด
حسبي ربي جل الله ما في قلبي.
غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.